วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่องผู้ที่ประสงค์จะสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนลงสมัครรับเลือกตั้งจากคำถามที่ว่าผู้ที่ประสงค์จะสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหากพบว่าไม่มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลได้กำหนดไว้ทั้งนี้ผู้สมัครพึงระมัดระวังไว้ว่าหากรู้ว่าตนเองขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามจะถือเป็นความผิดต้องระวางโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ